สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เสียงดังๆหน่อยนะครับ วันนี้เรียนในคลาสอะไรฮะ
อเมซอน
Amazon
อเมซอน
1 วันเต็ม
หนึ่งวัน
มึนไหม
เงินค่ะ
เหมือน
เงินนิดหน่อย
มีนิดหน่อยมีมึนมาก <laughs> มีมึนนิดหน่อยแต่ถึงมึนฮะวันนี้เราอัดคลิปไหม
อ่ะ
ครับ
คุณไปดูซ้ำได้ปะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้นะครับหรือวันหลังมาเรียนทบทวนซ้ำได้ไหม
ได้ครับ
ได้
วันนี้มีมาต่างจังหวัด
อุดร
กี่ร้อยโลฮะ
600 กว่าโล
600 กว่าโล
ครับ
ผมก็จำได้ผมเคยขับไปสอนเหมือนกันมาตั้งแต่กี่โมงอะ ขับมากลางคืนแล้วหรือมาพักก่อน
มา มาที่ระยองก่อน
อ๋อมาพักระยองแล้วก็วิ่งมาต่อ
ระยอง ใช่
อ๋อโอเค
ออกมาตั้งแต่ ตี 5
ตี 5จากระยอง ทำไมมาเรียนรถระยองไม่มีสอนจริงไหม
ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่า น้องเขาเปิดเห็นอาจารย์โอ๊ต
อ่าฮะ
แค่นั้นนะผมก็เพิ่งรู้จักนี่แหละ
เหรอแล้วทำไมอยากทำอเมซอนนะ
ก็วันนั้นคุยกับอาจารย์ไปแล้วอันนี้คือเหมือนกับห้างเทียบได้อย่างนั้น
อือฮึ แล้ววันนี้เรามานั่งกันแล้วมันเหมือนจริงไหม
เหมือนจริงเหมือนจริง
วันนี้เรามาเรียนถามนิดนึงตอนนี้เราเข้าใจ Amazon มากขึ้นไหม
เข้าใจมากขึ้น
มากขึ้น
เขามากขึ้น
มากขึ้นนะกฎมันสำคัญไหม
สำคัญ
สำคัญ
ผมย้ำเลยนะครึ่งชั่วโมงอะคุยเรื่องกฎ Everything else ไปไหม
ไม่ไป
Everything else ไปไหม
ไม่ควรที่จะไป
ไม่ไป
ไม่ไปนะ
ใช่
เราดูสินค้าเทรนด์ Amazon หรือเทรนด์อเมริกาทันไหมนะวันนี้เราหาเทรนด์อเมริกาทันไหม
ทัน
ทันทัน
ทัน keyword คุณมีตัวช่วยช่วยไหมตอนนี้
มีครับ
มีใน Google
มีแล้วนะมี keyword ช่วยแล้วนะ เราสามารถหาแนวโน้มสินค้าที่น่าจะทำได้บน Amazon ได้ยัง
ได้
ได้
คิดว่าได้ไหมต้องหาเองไหมที่นี่ไม่มีไกด์ให้นะเอา
ได้ รองเท้ารองเท้า
ไม่ได้ไกด์ให้แต่ว่าไม่มีสินค้าให้แต่สอนการค้นหาเองเป็นยัง
เป็นแล้ว
สินค้า Amazon เหมือนคนเทมาซื้อจริงปะเพราะฉะนั้นเราก็แค่ว่าเขากำลังอะไรกำลังขายดีถูกปะแล้วเราก็เข้าไปด้วยแต่ที่นี่เน้นเกาะไหม
ไม่มี
เน้นแต่ราคาไหม
ไม่ไป
เราควรจะสร้าง
ต้องแบน
แบ
สินค้าเราเองสร้างแบรนด์ของเราแล้วมันก็จะเกิดได้ถูกปะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะฮะเห็นตัวอย่างพูดรุ่นพี่ยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วนะฮะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะแต่ว่าโอเคนะลองดูนะฮะมันก็ลงทุนน้อยกว่าเปิดร้านปะ
ลงทุนน้อยกว่า
เยอะ น้อยกว่าเยอะนะครับก็ต้องลองดูนะฮะวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามแค่มึนไม่มึน <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเจอวันไหนเจอค่อยว่ากันอีกทีบางคลิปคนที่ทำไปแล้วเจอค่อยว่ากันหรือคนเจอบ่อยๆค่อยคุยกันแต่วันนี้คุณก็มาเรียนแล้วก็ คิดว่าอย่างไรเข้าใจ Amazon มากขึ้นนะ
ทำมากขึ้น
แล้วก็วิธีการหาสินค้าการหา keyword สำคัญมาก นะฮะแล้วก็ได้ไอเดียในการหาของรู้แนวทางของ รู้เทรนด์แล้วก็รู้ว่า Amazon คิดยังไง นะลองดูแล้วก็ขั้นตอนการขายก็เห็นแล้วก็ต้องกลับไปทำ นะแล้วก็ติดอะไรก็ถามได้เรามีกลุ่มไลน์ support ไหม
มี
มี
มีกลุ่มไลน์ช่วย support ด้านภาษาด้วยนะซ้ำได้ด้วยนะฮะก็ว่ากันไปแล้วก็เรียนซ้ำทางออนไลน์ได้ไหม
ออนไลน์ได้
ได้ด้วยแม้อยู่ไกลก็วันหลังก็เรียนทางออนไลน์ได้นะครับก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube นะฮะโอเคครับก็ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับ